ใช่ไหมคะ
อ่า
เรารู้สึกว่าเขาจีบไหม
จีบแบบไม่จีบหรือเปล่า
เฮ้ย
ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วเรารู้สึกยังไงเรารู้สึกยังไง
ไม่รู้ค่ะ จริงๆถ้าถามความรู้สึกปางอะปางรู้สึกว่า มันเป็นเหมือนอะไรอะเป็นมิตรภาพที่น่ารักอะค่ะคือเขาก็อยากจะมาแสดงความยินดีอยาก support เราอยากให้กำลังใจซึ่งถ้าถามหนูอะหนูรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากที่มีคนแบบอยาก support เราอะเนาะเหมือนอยากให้กำลังใจกันและกันอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แบบยังไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้นแต่ว่าหมายถึงว่าไม่ได้โฟกัสดีกว่าแต่ว่ามีโอกาสได้พูดคุยเรื่อยๆมีโอกาสได้เจอจริงๆมันเป็นเพราะข่าวจิ้นด้วยนะคะ
เออใช่ใช่
พอได้จิ้นเนี่ยมันก็ได้คุยกันใช่ไหมคะพอคุยกันแล้วก็มีผลงานอะไรร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ แล้วมันก็เลยได้มีโอกาสเจอกันขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็เป็นคนน่ารักหมายถึงว่า แบบช่วยเหลืออะไรเราเยอะ
อยากเขาใช้คำว่าสนิทกันมากขึ้นอย่างนั้นไหมคะ
ก็จริงๆก็ประมาณจะบอกอย่างนั้นก็ได้หมายถึงว่าด้วยระยะเวลาด้วยที่รู้จักกันตั้งแต่ถ่าย MV ใช่ไหมคะมันก็พัฒนาเรื่อยๆตามกาลเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่แฟนคลับแรงเชียร์ของแฟนคลับมีผลไหมครับบาง
แฟนคลับแรงมากจริงๆค่ะ
เห็น
พายเรือแรงมากจริงๆ
เห็นใช่ไหมว่าเขาพายเรือกันหนักมาก
ใช่แต่จริงๆปางก็พูดเสมอว่าปางไม่ได้ติดอะไรหมายถึงว่าเป็นเรื่องที่น่ารักดีที่แบบทุกคนมีความสุขที่ได้เห็น moment ของเราทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วแบบความจริงเป็นยังไงความสัมพันธ์ตอนนี้เป็นยังไงจริงๆก็เป็นคล้ายๆที่โอบตอบไปเมื่อวานค่ะก็เป็นพี่น้องที่สนิทกัน
ตอนนี้เรือแล่นแรงไหมคะ
ติดเทอร์โบค่ะ
แล้วเราจะขึ้นเรือกับเขาหรือเปล่า
เราจะไปกับเขาไหมเรือลำ
เราจะขึ้นเรือกับเขาหรือเปล่า
ก็ต้องใช้เวลาค่ะให้มันเป็นธรรมชาติสิคะ
เรือนี้เขาเป็นคนขับเองหรือเปล่า
ไปถามเขาสิ
ถามเขาแล้วเขาเขิน
เขาเขิน
เมื่อวานเขิน
เขาเขินหนักมาก
เขินกระแตกเนาะ
ใช่
แล้วปางเปิดใจให้เขาไหมคะ
หนูเปิดใจมานานแล้ว หมายถึงว่าแบบเปิดใจมาตั้งนานแล้วค่ะแต่ว่าใครจะเข้ามาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็อย่างที่บอกชอบอะไรที่เป็นธรรมชาติค่ะหนูไม่ชอบให้ใครมากดดันอะไรหนู
แสดงว่าโอกาสก็ยังมีสิอย่างนี้ปาง
ก็เปิดปกติก็โสดไงค่ะ
เขา number one หรือเปล่าคะ
number one อะไรไม่มี
First choice ยังไม่ไหวผ่านเขาเรื่อง first choice
เมื่อวานก็ถามคำถามนี้นะ
แสดงว่าดู
แสดงว่า
กันบ้านเหรอ
เช็คกันบ้านสุด
กันบ้านเหรอ
โปแล้ว
ไม่อยากรู้ไงว่าเขาจะตอบว่าอะไร
อันจริงๆเราคุยกันเรื่องที่แบบว่าเรื่องจิ้นเรื่องอะไรกันเราคุยกันบ้างไหม
คือจริงๆเริ่มแรกคุยกันเรื่องจีนแต่พอหลังๆอ่ะเขาอ่ะให้คำปรึกษาบางเยอะมากเลยนะคะเรื่องแบบเรื่องการเป็นศิลปินให้คำปรึกษาเรื่องแบบอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยคือเขาเก่งกว่าเราอ่ะ
ก็เลยได้ว่าเป็นที่ปรึกษาเรื่องงาน
เขาก็แบบอยากให้กำลังใจแหละไม่มีอะไร
และอีกอันหนึ่งคือลูกโป่งปริศนาที่เขาให้มาถาม
ลูกโป่งปริศนาลูกโป่งปริศนา
มันเป็นยังไง
ก็คนส่งเขาไม่ประสงค์ออกนามก็ไม่ต้องถามเยอะหรอก
โอ้ไหนจะต้นไม้อีกอ่ะ
เอาต้นไม้เขาก็ให้จริงๆให้แบบแสดงความยินดีเขามาให้เราก็เลยให้คืนไง
ตอนนี้เขาให้งอกงามดีไหมคะ
ก็สวยดีค่ะ
ดูแลต้นไม้เขาดีหรือเปล่า
happy ดี
ตั้งชื่อไหมตั้งชื่อไหม
ไม่มีชื่อ แต่สวยค่ะดูแลดีเป็นคนชอบปลูกต้นไม้อยู่แล้ว
แล้วทำไมเราต้องบิดขนาด
เวลาเราพูดถึงเขาแอบ
ต้องบิดขนาด
ดูเขิน
หนูเขินอะไรเล่าหนู
จริงๆแล้วปังรอให้เขามาขออนุญาตจีบอะไรอย่างเงี้ยป่ะคะแบบเป็นทางการ
ไม่อย่าพูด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 
กลัวเหรอ
ไม่ก็ชอบคนจีบแต่ไม่จีบไง
แล้วเขาธรรมชาติไหมนะ
ต้องมาแบบธรรมชาติ
เขาธรรมชาติไหมล่ะเมื่อวาน
ให้เรารู้สึก
แสดงว่าเขามาถูกทางเลยใช่ไหมปัง
ไม่เขาเป็นธรรมชาติเขาอย่างที่บอกค่ะเป็นความสัมพันธ์แบบพี่น้องจริงๆค่ะเพราะฉะนั้นหนูก็เลยไม่รู้จะตอบอะไรเพราะมันเป็นตามที่เขาบอกจริงๆค่ะเป็นพี่น้องที่สนิทกันให้กำลังใจช่วยเหลือกัน
เราชื่นใจไงมันแบบ
ใช่หนูก็ดีใจเวลาที่คนแบบ happy เวลาเห็น moment อะไรอย่างเงี้ยก็น่ารักดีเป็นเรื่องน่ารักถ้ามันไม่ดราม่าอะไรหนูก็ดีใจหมดละค่ะ
สรุปว่าลูกโป่งนั้นเป็นของเราจริงๆไหมคะ
ไม่บอก
ที่ดูแล้ว
มันจะขยับสถานะจากคำว่าพี่น้องขึ้นมาอีกหนึ่ง
โอ้ยอย่าไปแบบอย่าไปตั้งใจตอบอะไรเลยดีกว่าค่ะจริงๆอย่างที่บางบอกจริงๆทุกวันนี้มันเป็นมิตรภาพที่ดีมากๆเราก็อยากจะแบบ
step ไหมคะ
happy ในทุกๆวันดีกว่าโดยที่ไม่ต้องคาดหวังอะไรมันโตแล้วด้วย
ปังจ๋าขอ ไอ้นี่นิดนึงประเด็นร้องเพลงดราม่าล่าสุด เรื่องดราม่าร้องเพลง
เลดี้ปรางโดนดราม่ายังไม่หยุดเลยค่ะ <laughs>
ได้เห็นข่าวไหม
ติดตามอยู่แล้วค่ะจริงๆมันเป็นในส่วนของการทำงานด้วยว่าจริงๆทางทีมทางค่ายอะไรอย่างเงี้ยรับรู้หมดแต่ว่าทุกคนก็เข้าใจในเรื่องที่เกิดขึ้นค่ะว่าการดราม่ามันมีเกิดขึ้นได้เสมอแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะ สิ่งที่หนูไม่อยากให้เกิดขึ้นคือหนูไม่ชอบให้คนทะเลาะกัน ไม่ว่าใครจะติชมหนูหรือให้กำลังใจหนูอ่ะหนูน้อมรับไว้เสมออยู่แล้วเหมือนที่ผ่านมาตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นการเล่นละครหรือการเป็นศิลปินก็ตามแต่ว่าสุดท้ายแล้วพอเห็นคนต้องมานั่งทะเลาะกันนะหมายถึงว่านั่นเขาเครียดกับสิ่งที่เราทำแล้วอะจริงๆหนูร้องเพลงเพราะหนูอยากให้คนนี้มีความสุขอะค่ะก็เลยนั่นแหละค่ะก็เลยพยายามแบบคิดว่าเดี๋ยวทุกๆอย่างมันก็คงจะดีขึ้นเองแล้วก็ทุกๆอย่างมันจะผ่านไปค่ะหนูผ่านดราม่ามาเยอะมากแล้วแล้วเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเองแต่ที่สำคัญคือหนูอยากบอกให้ทุกคนแบบ ให้มีความสุขในสิ่งที่ตัวเองทำค่ะ คนที่อยากให้กำลังใจหนูแล้วมีความสุขหนูขอบคุณมากๆเลยค่ะส่วนคนที่ให้ข้อติชมหนูหนูก็ขอบคุณมากๆเช่นเดียวกันสุดท้ายแล้วหนูก็จะมีความสุขกับการ ได้ทำสิ่งที่ตัวเองชอบมากๆแล้วก็มันมีคนอีกหลายคนมากเลยค่ะที่อยู่เบื้องหลังหนูกว่าหนูจะมาเป็นวันนี้มันไม่ง่ายแล้วก็หนูก็เลยอยากจะให้กำลังใจเขาด้วยที่เขายังแบบไม่ give up กับเราแล้วก็ยังสนับสนุนเราอยู่เพราะฉะนั้นหนูก็จะขอมีความสุขกับสิ่งที่หนูทำต่อไป
ทำให้เราเสีย self บ้างไหมคะเวลามีคนมาวิจารณ์เราแรงๆแบบนี้
เอาจริงๆนะคะเป็นเรื่องที่ ไม่ได้ชินชากับมันแต่ว่า ก็เรียนรู้ที่จะรับมือกับมันมากกว่าค่ะ เพราะว่าหนูก็ไม่อยากเป็นคนที่ต้องมานั่งเครียดกับเรื่องพวกนี้แล้วสุดท้ายแล้วกลายเป็นว่าเราไม่มีความสุขกับการทำงาน เพราะว่าสิ่งเนี้ยมันคือสิ่งที่หนูมีความสุขที่สุดในชีวิตแล้ว
แต่ดับไฟเรดี้ปังไม่ดับไม่มอดใช่ไหม ไม่
หลายคนกังวลว่าเราจะหยุดจริง ๆ เรื่องร้องเพลงไหมเนาะ
ไม่ค่ะซิงเกิลใหม่กำลังจะออกวันที่
บอกเขาไปค่ะ
ซิงเกิลใหม่จะออกวันที่ 6 นี้แล้วนะคะ ส่วนเพลงใหม่ก็อย่างที่บอกค่ะ นิทานเล่มนี้ไม่เศร้าอีกแล้วค่ะ
เรื่องจริงหรือชีวิตจริงหรือเพลง
ที่จริงตั้งใจเขียนเพลงนี้ให้เข้ากับชีวิตในช่วงนี้ด้วยค่ะ
โอ้
ฝากรอติดตามนะคะ
อุ๊ย
ปางคะมีคอมเมนต์ไหนที่เรารู้สึกว่าอยากไปพัฒนาตัวเองบ้างที่เขาวิจารณ์
โอ้โห จริง ๆ ทุกๆอันที่ได้รับมาเนี่ยนะคะ อาจจะไม่มีโอกาสได้อ่านหมดแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะ ก็จะพยายามอย่างที่สุด คือคงไม่มีเฉพาะเจาะจงอันไหนหรอกค่ะ แต่ว่าก็อยากจะทำให้ทุกคนประทับใจในตัวเรามากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ว่าสุดท้ายอยากจะบอกว่าเต็มที่ทุกๆงานอยู่แล้วค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
นี่ลุ้นพระเอก MV
สวยๆทีนึง
ลุ้นพระเอก MV แล้วนะ
เออใช่พระเอกมีต่อไป
โอบโอบนิธิเขียนไป
วางลงลงวางลงข้างล่างเลย
แล้วเราต้องไปหา